ยติตาสมาตีรังวิโส ทะเย มอน
เอ๊ะทำไมลงไทยแย่มอน แปลกหูเนี่ย
มโนราบูชายัน
ออกมโนรา
แม่งเหมือนกระหังไม่เหมือนมโนรา กะลีติปัต
กะลีกีปา
ไม่ธรรมดาสุดยอด อ้าว
ระบำนางโจ๊ก
โอ้โหเฉียบเลย
อัศวลีลา
ชมการไล่ลำ
ต่ออย่าเหนื่อยอย่าเหนื่อยไป
เร็วเร็ว ภารตะ โอมาริโอมาริโอมาริโอโอมาริโอมาริโอมาริโอ
โอม มหามาตามหาเทวี
อัศวลีลา ไประบำลพบุรี ชมการไล่ลำระบำลพบุรี มาเยือนถึงถิ่นทำไมลำมันก็จะดูอะไรอยู่ต่อด้วยศรีชัยสิงห์ ระบำสุโขทัย ชมการไล่ลำระบำสุโขทัย
ธรณีกันแสง
ลำตัด
ลำตัด
ชมการลำตัด ต่อด้วยเพลงเกี่ยวข้าว เกี่ยวชนะแม่เกี่ยวโยนโยนเกี่ยวชนะแม่เกี่ยวอย่าบัวจะแง่แลเลี้ยวเกี่ยวจะเกี่ยวก้อยเอ้ย
พอแล้วพี่ พูดไม่ออกแล้วยังไง ไอ้เหี้ยลิ้นจะแข็งแล้วเนี่ย กูหายใจทางปากแล้ว
ขาเหลืองเลย
อีที่ผาย
มึงอะนะ
ตาเหลืองเป็นน้ำข้าว
ลำ
รับรางวัลไปรับรางวัล
ตีไม่ได้
เฮ้ย ไม่ธรรมดา ต่อด้วยดึงคกดึงสาก ดึงคกดึงสากใต้โขง ทำชุดระบำเต้ยโขง ขอเพลงเปิดวงโปงลางแต่ว่าลำแบบนางไห เฮ้ย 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 ยาวไป ลำขึ้นมาลำขึ้นมาลำขึ้นมา
ลำขึ้นมาเร็วเร็ว
เร็ว
เร็ว
ซอยซอยซอยพระเป็นทางฟังซอย นกแต่แต่บินข้ามป่าอ่อย ผู้ไรหำหน่อยยังมาทำพันเด้อพ่อแม่น้อง
ต่อด้วยเพลงบันเทิงเพลี กูว่าประชุมเพลิงเลยดีกว่ามั้งสภาพเนี้ย บันเทิงเพลี ไป
มึงดูดิ
อะไรนะ
ไม่ได้
แล้วหน้าตีไม่ได้
กูรับไม่ได้
โอเค พี่เอาเลย
หลวงพี่
อ่ะต่อเลยโยม
เพื่อน เดี๋ยวกูไปอะ
นุ่งผ้า
นุ่งผ้าดี
เดี๋ยวกูไปนะ
โอ้ไปเลย
ๆนี่เอาตาลปัดกูมา
อ้าวแล้วไปทำอะไรคะเนี่ย ไปถีบเขาหน่อย
ฮะมันแย่งหนู
พระพูดหนู
เดี๋ยวกูไปนะเดี๋ยวกูที่อุ้มมาให้นะ
ไป เดี๋ยวบอกเดี๋ยวส่งซิเอาเลย
โอเคโอเค
จัด
หักกิ่งโพ
เ
สูงสูงหน่อยที่
ฮะ
สูงหน่อย
สูงหน่อยสูงหน่อย
หักกิ่งโพ สูงไปเอาพอดี หักกิ่งโพ เอามาทำพาย ติวฉันหาย เอามายายเข้ามาแทน หักกิ่งโพ เอามาทำพาย ติวฉันหาย